วันนี้จะตอบแทนพระคุณแม่ครับ สั่งแอร์มาติด มันร้อนครับช่วงนี้ ก็เลย ให้ช่างเขามาติดแอร์ให้นะครับปกติแม่ก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับมันร้อนไง เปิดพัดลมดูนับดูพัดลม1 2 3แล้วก็ไอ้บิ๊กเอฟนี่ มันเปลืองกว่าแอร์เนาะ พัดลมหลายๆตัวมันเปลืองกว่าแอร์ก็เลยเอา สั่งแอร์มาติดตรงนี้นะแล้วก็จะเอาเป็นไม้กั้นนะครับเอาเป็นผ้าม่านผ้าม่านก็คงจะอยู่เนาะ ผ้าม่าน กั้นละ ไปตามลายของไอ้เสานะเอาแค่ความยาวนี้ก็คงปริมาตรได้ปะสั่งปริมาตรเย็นเล่นป่ะนี่
ได้ครับ
แค่นี้
แอร์อยู่กลางอันนี้เป็น center กลาง
เย็นฉ่ำเลย นี่ครับแม่ สมัยเป็นสาวเพิ่น กับโทเลโต้ผมนี่หน้าเหมือนใครวะ
พี่แม่
นี่ผมตอนเป็นเด็กนี่ ก่อนจะรับชมคลิปที่น่าสนใจนะครับผมมีเกมมานำเสนอนะครับเกมยิงปลานะครับนี่ครับเล่นง่ายๆครับ นี่ครับเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ พยายามยิงนะครับยิง ให้ได้โบนัสเยอะๆนะครับยิงให้ได้โบนัสเยอะๆนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับ เกมเล่นโคตรง่ายนะครับ พยายามเล่นแล้วก็ให้ได้โบนัสเยอะๆนะครับนี่ นะครับจะได้โบนัสนะครับ เล่นจริงได้เงินจริงนะครับ นี่ครับเล่นโคตรง่ายครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเล่นเกมนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ไลน์เข้าไปเลยนะครับพิมพ์ @369th อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซมีโบนัสส่วนลดทันที 1,000 บาทสมัครเล่นเกมผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ที่บอกว่าผมขา
เอ๊ะมันคือบักกล้วยไฟอยู่บ้านเนี่ย
นี่แหละ ที่บอกว่าผมเป็นคนขาของโขงนี่ครับนี่ น่าสงสารไหมผมตอนสมัยเป็นเด็กนะครับ อันนี้อยู่บ้านป้าดินี่ อันนี้อยู่บ้านป้า อันนี้แม่แต่ตอนที่อยู่กรุงเทพครับ
นะเพื่อที่เป็นจังซั่นตอน แต่มัน
อันนี้คือรูปนะครับแม่ตอนที่ขายส้มตำที่ผมบอกนะครับ ก่อนที่จะมามีเงินร่ำรวยนะครับแม่ก็นี่ครับขายแบบนี้มาก่อนครับ
อันนี้คือตอนที่ทำงานอยู่ กรุงเทพเป็น ช่างก่อสร้าง นะครับ เป็นสาวโรงงานก็เคยเป็นนะครับ สู้ทุกอย่างจนมีเงินจนทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือผมเนี่ยนั่งอยู่นี่ อันนี้คือซอยลาดพร้าวซอย17นะครับนี่ ที่ขายอยู่นี่ลาดพร้าวซอย17นะครับ ตึกที่เห็นนี่ก็คือสน.วังทองหลาง นะครับ สมัยที่อยู่ตอนเป็นเด็กนะ กว่าจะมีเงินได้ไม่ใช่ ว่าจะ ร่ำรวยนะครับ เนี่ยตึกสีเขียวๆที่เห็นก็คือสน.วังทองหลางนะครับที่เขามาเช่าตึกสมัยก่อนลาดพร้าวซอย17ตั้งแต่20กว่าปีก่อน นะครับ ยังเถอะ
ให้ลูกแล้วคงจะผ่าน
ฮะ
คือกันดีหลีวะ
เจ้าอีกหน่อยนะ
เออ
เอ๊ะก็ยังบอกว่าคุณหนึ่งอ่ะ
ใส่บูทพร้อมดิ ตาแค่เออคือหมักกวายไฟแฮะ
ขาโค้งสมัยตะกี้นี่แต่คนอุ้มนี่ตอนชกมวยนี่ อันนี้คือตอนต่อยมวยนี่เขาได้มุมดำเงินนี่คือตีกำลังตีเขาอยู่เลย
ถือเขาแท่งเอาจ้ะ
บ่เหลวบางทีได้หามลงหมดแล้ว เอาจริงๆ ตะกี้มันมีหลายกว่านี้มันเสียไปหรอ รูปที่ต่อยมวย นะครับ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้รูปที่ผมต่อยมวยสมัยก่อน อันนี้น้องฟิล์ม
ปลาหำอยู่นี่เธอน่ะ
อันนี้ตัวนี่ครอบครัวครับรูปครอบครัว
เธอ เธอ
อะ
ปลาหำอยู่นี่เธอน่ะ
ไป
นี่แม่เธอน่ะปลาหำอยู่น่ะ
ติดเหลือง รถโทริโต้คันนี้ไปถึงระนองหมดนี้พ่อนะภูเก็ตระนองหมดนี้นะ เนี่ย คันทุกวันนี้แหละ นี่คันนี้ ไปหอดภูเก็ตหมดนี้เธอนี่
เนี่ย
ไปหอดภูเก็ตหมดนี้นะ รูปถ่ายเอาไว้พายายพาอะไรไปเที่ยว นี่ไง ไปภูเก็ตไปบักหลายคนนั่งหลังไปกับพอง อันนี้รูปสมัยเพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นกอดเมียเบิ่งเถอะ นี่สมัยเพิ่นเป็นบ่าว แม่ผมก็สวยเด้สมัยก่อน นี่ตอนทอเรโต้เป็นทหาร หน้าตาเราก็รอเด้ตอนเราหนุ่ม
แล้วเธอได้ไป เธอคือบ่พี่กูได้
นี่เธอตอนที่เขาเป็นฟ้อนได้ระดับอำเภอสมัยตัวนี้ นี่ครับตัวผม
หัวแก้ม
อันนี้ตัวผมนะครับเนี่ย ฟ้อนให้ท่านนายอำเภอดูนี่สองคนนี่แหละนายอำเภอ ตั้งแต่สมัยเล็กๆ อันนี้เพิ่งจะเปิดเผยครั้งแรกนะ อันนี้ตอนที่อยู่กรุงเทพเอายายไปอยู่ด้วย นี่คือห้องเช่าตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับ อันนี้แม่ใหญ่ขี้เหนียวเนี่ย เธอว่าเบิ่งแม่ใหญ่ขี้เหนียวตอนเราบ่ทันมีเงิน นี่แม่ใหญ่ขี้เหนียวแต่ก่อนแกยังไม่มีตังค์เป็นสาวลงอวนอยู่เลย นี่แม่ใหญ่ขี้เหนียวกับแม่ผมเป็นพี่กับน้องกันหมดนะครับอันนี้แม่ของโทเลโตยาผม อันนี้ยายทวดใหญ่ อันนี้ไล่เลียงลงมาป่าเลี้ยง ไม่หมอนไม่ไทยไม่โจด นี่ครับยายทวด
ยังบ่
หน่วยรถนั่นแล้วนี่ตอนที่ผมบวชคือรถคันที่ผมขับเนี่ยบักยีราฟเนี่ยออกมาวันแรกเลยก็คือเพื่อที่จะเอามาแห่งานบวชโดยเฉพาะนะครับ
หนาเป็นเหลี่ยมแล้ว
อันนี้รถแห่จ้างมาจากชัยภูมิ ครั้งแรกเลยที่แถวนี้มีรถแห่นะครั้งแรกเลย นะครับ นี่บางคนรอ
เอ๊ะคือเป็นจั่งซั้น
โอ้เฮ็ดเล่นเนาะ ไปเที่ยวสวนสนุกไอ้เนี่ยนะ ไอ้ดิสนีย์แลนด์บ่ที่มันไอ้นั่นไหมที่มันเจ๊งไปแล้วไหม <laughs> ไอ้ทะเล นี่ดิ เนี่ยผม นี่ไม่ใช่ขี้เหนียวนี่ ไม่ใช่ขี้เหนียวสมัยตะกี้อันนี้คือบ้านผมหลังเก่าที่อยู่บ้านน้องโจด ก็คือหลังนี้แหละที่ลื้อมา หลังนี้เลยนะครับที่ลื้อมาจากบ้าน น้องโจดก็คือมาอยู่ที่นี่ก็คือหลังเดียวกัน ตอกตะปูรูเก่าเลย ไอ้ช่างลื้อมา
เนี่ย เห็นบ่
อันนี้พี่สาวคู่หนึ่ง หน้าตาเพิ่น <laughs> หน้าตา สมัยตะกี้ชกมวยอยู่ตอนนี้ยังชกมวยอยู่ตอนนี้
ถ้าสิถ่ายหลาย
ชกมวยอยู่มันบ่ขาวดิแลนซ้อมมวยเนาะ
หูเลยพาทางไปเลยนี่
ไป
เนี่ย
เมียไป
เนี่ยเธอ
ใส่แม่ข่อยก็คักดินี่
เห็นไหมผู้นี้นะ
บ่แม่ถ้าเป็นสาวเมียนี่ท่านเกิด
เห็นไหม
ท่านได้เกิดอยู่ดิ
ฉันว่าผู้นี้
บ่หมู่เราหมู่
หน้าตาทางคือเมียเถอะ
เธอ แต่เราบ่ท่านได้มีลูกซ้ำบุญจะได้บุญนี่รูปนี่
แล้วขาวด้วย
เราเป็นสาวต่างๆนี่ยังแม่นตอนไปเที่ยวทะเลนี่ ตอนอยู่น้ำกันนี่ตอนที่โทเลโต้เป็นโฟร์แมนอยู่ที่ตึกใบหยกนี่ อันนี้คืออยู่บ้านไอ้คนงาน สมัยก่อน
เย้
ผมก็ได้ไปอยู่เลย
หน้าเธอคือเป็นจั่งซี้ อูฟูไหม
นี่ดิ แต่ว่าเป็นคนมีเงินนี่เธอสมัยตะกี้นะ
ก็แม่นอยู่
บ่เป็นคนมีเงินเลย อันนี้ตอนที่อยู่ป.1 ป.2 นี่ ตอนที่มีเงินก็คือตอนอยู่ป.4 อัลบั้มผมที่ต่อยมวยนี่โอ้ยหายไปหมดแล้วเอามาไว้นี่แหละฉีกออกบ่ล่ะ
ตอนเด็กปกติเนี่ย
เนี่ยตอนเพิ่นแต่งงานกับผัวเพิ่น ผู้หนึ่ง อันนี้น้องครีมตอนเด็กๆน้องครีมน้องฟิล์ม ฮ้อนบ่เธอว่าขนาดยืนอยู่นี่
อืม
ขนาดนี่ยืนอยู่นี่ร้อนจนนะครับ
ไอ้ปีพัดลมไหนก็มันไงไปทางคุณ
โอ้ หาบอกมันยังไงใส่ไปทางคุณเลย
กระปิดไปรถเพียงกันยัง
เอาตรงขอบหน้าต่างข้างล่างลงด้วย นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวดูตอนเสร็จครับ เอ้า ทั้งสี่แล้วจะสั่ง เวลาออกเขาก็ยกขึ้นทั้งตัวมาเลยบ่
มันจะมีเบียร์ก่ออยู่เพิ่งเปิด
โอ้
เอาว่าแต่เบียร์แค่เขาแบบเขาแบบขันมันเลย อันเดียวบ่เขาแม่งแบบยาว
ก็เนี่ยมันก็พอดีเห็นไหม ถ้าเป็นช่องทางนู้นก็ถือว่าต่ำเกินไป เตี้ยเกินไปครับ ทีนี้ก็ใจพี่สาวมากับผมนี่แหละทำความสะอาดออกคือผมจะเอาผ้าม่านไปตัดแล้วก็ใส่ราง
น้ำเนี่ยมันเป็น
ต่อทอดูครับน้ำยาแอร์เย็นไม่เย็นดู อยู่นี่แอร์มันเก่งจริงๆนุ่น นี่มันต้องต่อท่อผมว่าจะต่อท่อมานี่ต่อมานี่มานี่ พอเอามาไว้ตรงนี้ปุ๊บปล่อยให้มันไหลออกไปเอง
ย่างเหมือนเลี้ยงแต่ยังไหลแต่ยัง
ไหลมาจริงๆแล้วเปียกหมดแล้วแถวนี้ แอร์มันเย็นจัดเนาะ เก่งจริงๆครับยูนี่แอร์นะครับ แม่ก็สบายแล้วไม่ร้อนแล้วนะครับ ปกติเนี่ยโอ้ทนทุกข์ทรมานแต่แกก็ปากแข็งนะ ไอเราบอกว่าจะติดให้ตั้งนานแต่ไม่ติดหรอกอยู่ได้อยู่ได้แต่พอเมื่อวานนี่ร้อนสุดๆก็เลย เพิ่นก็เลยออกปากว่าเพิ่นร้อนจนเหงื่อแตก ผมเลยไม่ นั่นเลยผมไม่ลังเลเลยทีนี้ ผมเลยบอกว่าไม่งั้นก็สั่งมาเลย สั่งมาติดเลยจ่ายเองจ่ายไปแล้ว19,000นะครับ เอาปิดไปเลยดิ ขับมันห่อนจังค่อยเปิดไหม จนหนาว <laughs> ยังไม่กั้นผ้าม่านด้วยซ้ำนะหนาวว่างั้น อันนี้ไฟผมก็ติดให้แม่ครับไฟ LED แต่ไม่ใช่ไฟอะไรนะโซลาร์เซลล์นะครับ คนไม่อยู่มันก็ติดเองดับเองนะครับ1หลอด2หลอดนะครับ3หลอด นะครับ คือติดให้สว่างแต่ก่อนนี้บ้านผมนี่มืดมัวไปหมดเลย บ้านผมก็มีนะครับ3หลอดเหมือนกัน สว่างครับ เห็นไหมสว่างหมดเลย ก็จะติดเพิ่มอยู่บ้านผมอะ ติดมุมนี้จะติดมุมนี้มุมต้นขามเนี่ย ติดเพิ่มอีกสักหลอดนึงมันมืดตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะครับ ผมก็เพิ่งจะได้ตอบแทนพ่อแม่นี่แหละแต่ก่อนก็มีแต่เล่นแต่นั่นไปอยู่กับทางนู้นเนาะ ได้กลับมาอยู่บ้านก็ แต่แม่ผมเป็นคนปากแข็งจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป เราจะติดแอร์ให้นานแล้วนี่ แกเพิ่งจะนี่แหละเพิ่งจะมายอมบอกให้ติดได้นี่แหละ คือแกจะคิดว่ามันจะเปลืองตังค์แต่ผมให้ตังค์เลยออกตังค์เลย นะครับออกตังค์ให้แม่เลยนะครับ ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเป็นคนที่ เพิ่งจะเริ่มรัก และรักษา ไม่เขาพูดไม่เป็นวะเขาเรียกว่าเพิ่งจะ ดูแลเอาใจใส่แม่ ไม่รู้แต่ก่อนมันเขินหรืออะไรไม่รู้แต่แม่ผมก็ไม่สบายนะอันนี้ก็เริ่มที่จะ พี่สาวด้วยผมด้วยนะครับดูแลแม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ